ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยเครื่องผูก อรรถกถา พันธนาคารชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ครั้งนั้นมีพระภิกษุจำนวน 30 รูป เดินทางมาจากชนบทอันห่างไกล เพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้พักที่พระวิหารเชตวัน พอรุ่งเช้า พระภิกษุทั้งหลายก็ได้ออกไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี ขณะที่บิณฑบาตได้เห็นพวกราชบุรุษคุมกลุ่มนักโทษประหารผ่านไป ซึ่งนักโทษพวกนั้นถูกจองจำด้วยขื่อคา เชือกและโซ่ตรวน พระภิกษุเมื่อเห็นภาพนั้นก็เกิดความสงสัยในบางสิ่ง พอตอนเย็นเมื่อได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในโรงธรรมสภา จึงทูลเล่าเรื่องราวและถามว่า วันนี้ขณะที่พวกข้าพระพุทธเจ้าได้ออกบิณฑบาตได้เห็นพวกราชบุรุษคุมนักโทษไปยังแดนประหาร พร้อมเครื่องจองจำ นักโทษเหล่านั้นต่างก็ได้รับทุกขเวทนาอย่างใหญ่หลวง เพราะไม่สามารถจะตัดเครื่องจองจำทั้งหลายหนีไปได้ ยังมีเครื่องจองจำใดที่แน่นหนาและมั่นคงกว่านี้อีกหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กิเลสนี่แหละที่มั่นคงแน่นหนากว่าเครื่องจองจำใดๆในโลกนี้ตั้งร้อยเท่าพันเท่า ก็กิเลสได้แก่ตัณหาในทรัพย์สินเงินทองในบุตรภรรยาเป็นต้น แต่แม้เครื่องจองจำนี้จะใหญ่หลวงแน่นหนาเพียงใด บัณฑิตในกาลก่อนก็ยังสามารถตัดได้ข่มได้ แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดในครอบครัวที่มีอาชีพรับจ้าง เมื่อบิดาของเขาถึงแก่กรรม เขาก็ทำงานรับจ้างแล้วก็เลี้ยงดูมารดาต่อ วันหนึ่ง มารดาก็ได้ไปสู่ขอหญิงสาวให้มาเป็นภรรยาของเขา ทั้งๆที่เขาไม่เต็มใจ เพราะเขาต้องการจะละเพศฆราวาสออกบวช แต่ก็ต้องยอมตามใจผู้เป็นแม่ วันเวลาผ่านไป มารดาของเขาก็เสียชีวิตลง เขาเห็นเป็นโอกาสอันดี จึงรีบบอกความตั้งใจแต่แรกกับภรรยาว่าตนจะออกบวช แต่ภรรยาก็ค้านไว้ว่าตนเองกำลังตั้งท้อง ขอให้คลอดลูกก่อน ให้เห็นหน้าลูกก่อนค่อยไปบวช ซึ่งชายหนุ่มก็เชื่อภรรยา รอจนภรรยาคลอดลูก แต่เมื่อภรรยาคลอดแล้ว นางก็ขอให้เขาอยู่ต่อจนกว่าลูกชายจะหย่านม ชายหนุ่มก็อยู่ต่อจนภรรยาตั้งท้องครั้งใหม่อีก คราวนี้ชายหนุ่มคิดได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เห็นทีจะไม่ได้บวชสักที เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านโดยไม่บอกภรรยา เพราะถ้าบอกคงไม่ได้ไปแน่ ระหว่างที่เขาเดินทางออกจากพระนครนั้น เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลพระนครจับตัวไว้ เพราะสงสัยว่าจะเป็นโจร ชายหนุ่มจึงรีบชี้แจงว่าตนเป็นเพียงคนรับจ้าง ทำงานหากินเลี้ยงดูมารดาเท่านั้น เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวแล้ว เขาจึงรีบออกเดินทางจากพระนคร มุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี ยังชีพด้วยผลไม้น้อยใหญ่ในป่านั้น มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนจนได้อภิญญาและสมาบัติ เมื่อได้เสวยความสุข สงบ เพลิดเพลินอยู่ด้วยฌานสักระยะหนึ่งแล้ว พระดาบสก็ได้เปล่งอุทานออกมาว่า เราได้ตัดเครื่องจองจำ คือบุตร ภรรยา ซึ่งเป็นกิเลสที่ตัดได้ยากแล้ว เครื่องผูกรัดอันใดที่ทำด้วยเหล็กก็ดี ทำด้วยไม้ก็ดี ทำด้วยหญ้าปล้องก็ดี เครื่องผูกเหล่านั้นล้วนไม่มั่นคง แต่ความกำหนัดยินดีในทรัพย์สินทั้งหลาย ความห่วงใยในบุตรภรรยา เครื่องผูกนั้นเป็นเครื่องผูกอันมั่นคง ทำให้สัตว์ทั้งหลายตกต่ำ ย่อหย่อน แก้ได้ยาก แล้วพระดาบสก็เป็นผู้ที่เคร่งครัดต่อการข่มกิเลส จึงเป็นผู้ที่ไม่เคยเสื่อมไปจากฌาน เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เมื่อพระศาสดาเล่าจบแล้วก็ได้ทรงประกาศสัจธรรม เมื่อจบสัจธรรม พระภิกษุในที่นั้นก็ได้บรรลุอริยผลเป็นอันมาก บางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี บางพวกได้เป็นพระอรหันต์ แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสว่า มารดาของชายหนุ่มในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระนางสิริมหามายาพุทธมารดาในบัดนี้ บิดาของชายหนุ่มได้มาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา ภรรยาของชายหนุ่มได้มาเป็นพระนางยโสธราพิมพามารดาของพระราหุล ส่วนชายหนุ่มผู้ละบุตรและภรรยาออกบวชเป็นฤาษี คือเราตถาคต